นี่คือเหตุผลนะครับที่ราคาของ Luna Classic จะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในช่วงเวลาไหน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic Luna Classic นะครับทำไมหลังปีใหม่เนี่ย มันถึงจะเป็นช่วงเวลาอีกอันหนึ่งที่ Luna Classic จะมีการปรับราคาขึ้น ครั้งใหญ่นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Moon นะ แต่หมายความว่ามันจะปรับจากจุดต่ำสุดแล้วนะครับ จริงๆมันก็มีหลายข่าวนะครับ เราก็เห็นราคาก่อนว่าตอนนี้มีการเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ที่เฉลี่ยคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบถึงหกสิบ นะครับ เป็นเงินสกุลดอลลาร์ ถ้าเกิดอยากรู้เงินไทยคูณ สามสิบห้า เข้าไปนะครับ และก็ราคาที่ต่ำที่สุดคือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ราคาโดยประมาณนี้แหละนะครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย น่าจะเป็นแนวรับนะครับ เส้น เอ็ม เอ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงวันหยุดคริสต์มาสเนาะ พวก Bitcoin Ethereum อะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้แข็งแรงนะครับ เป็นคล้ายๆกับ sideway down แต่ไม่ใช่แบบพุ่งลงเนาะ เป็น sideway down จนกว่าจะถึงช่วงของปีใหม่นะครับ พอเราเข้าปีใหม่แล้วก็จะเป็น น่าจะเริ่มเป็น sideway up แล้วนะครับ Bitcoin ก็น่าจะเริ่มที่จะใกล้กับโมเมนตัมที่ สองหมื่น Luna Classic ก็น่าจะเข้าอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ โอเคนะครับ ในบทความนี้เขาบอกว่า Luna Classic เนี่ยทำไมตอนนี้นะครับ ราคาถึงไปต่อได้นะครับ ราคาตอนนี้ทำไมมันถึงพุ่งมันถึงดีนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของ Coinbase เนาะ ผมไม่ได้มาเจาะข่าวนี้แล้วนะครับ หมายถึงข่าวลือที่ Coinbase เนี่ยใช้เงินจำนวนหนึ่งในการซื้อเหรียญ Luna Classic นะครับ แล้วก็ข่าวที่สองคือ Binace มีการแจก AirDrop นะครับ แล้วก็ข่าวที่สามคือตอนนี้นะครับ มีคนเผามากขึ้นนะครับ ข้อมูลเนี่ยมาได้จากหลายฝ่ายเลย อย่างเช่น Luna Classic Penguins นะครับ ก็จำนวนประมาณ สามสิบหกจุดสามเจ็ด พันล้าน ถูกเผาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีหลายส่วนด้วยกันทั้ง Binace Luna Classic ดาว นะครับ Allnodes MEXC นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น layer ที่สองแล้วในใน Cosmos นะครับ เป็น Terra Classic Layer สอง ก็จะช่วยทำให้การเผาเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการคุมงานของ Edward Kim กับ Salada นะครับ แล้วก็ Crypto Basic ก็ Terra C Vista เนี่ย ก็ได้เผยแพร่ White Paper คือมีการเดินเครื่องเต็มที่โอ้มีหลายข่าวมากๆนะครับ แต่ข่าวที่สำคัญที่สุด ผมว่าจะเป็นช่วงที่ทำให้ Luna Classic พุ่งหลังปีใหม่นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่ามีการปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมวัดว่าแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ สองพัน นะครับ นั่นก็คือข่าวของ Binace นะครับ จะเผาเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ ดังนั้นการเผาครั้งนี้จะทำให้ Luna Classic เนี่ยมีการขยับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับตอนที่ Luna Classic เนี่ยอ่าล่วงลงตอนเดือนธันวาคมนะครับ เนื่องจากอ่ากระแสของ Binace เนี่ยนะครับ จาก Luna Classic เนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ และตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าอ่าในช่วงระหว่างนั้นจนถึงช่วงนี้นะครับ ก็ลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็น่าจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ช่วงต้นเดือนน่าจะเป็นช่วงที่ที่น่าจะเปลี่ยนโมเมนตัมของ Luna Classic ได้ เนื่องจากราคาของ Bitcoin ด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนธันวา มันมีจังหวะที่เป็นการประชุมของเฟดก็เลยทำให้ราคา Bitcoin ร่วง ราคา Luna ก็ร่วงนะครับ แต่ผมว่าราคาของ Luna กับ Bitcoin เนี่ยจะค่อยๆปรับขึ้นมาแหละที่ สองหมื่น วัดใจกันที่ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง นะครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามได้นะครับ เรามีช่องทางที่สำคัญก็คือ Luna เรามีกลุ่ม Luna ทักมาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binace นะครับ คุณเคยใช้ Binace ยังไง คุณสามารถใช้ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วยนะ แล้วก็มีการใช้ Staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ Saving นะ มี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binace นะ คุณใช้ Binace ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน Spot Future Zone นะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับ เกส เว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะ เหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะ นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยัง ยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะอยากจะเทรด อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binace มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่องคอยนิวมูลของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณาของเรา